ม สวัสดีค่ะ
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
ไทยไก
Everyone, my name is Rose.
เนาะ <laughs> เล่นผู้เดียวแล้วบัดนี้
<laughs> เอายังมาจองแล้ว
เอากระจายนุกเขียนนางไอ้แก่
กระยาเดี๋ยว
เอาอิหยังอยู่เทิงหั้นน่ะ
ดาวขี้เกียจ
เลาย้านอยู่บ่
ต้องแกะ
ไม่มี ฉันรู้อยู่ ดูดิดู
เสียงผู้ใด อืม
อะแพรว กับน้ำตาล
ว่าเป็นเสียงเคสกันเสียงเคสสิยังคักกว่านี้
เออ เคยฟังอยู่ปะ
เอาเคสร้องอ้ายก็ฟังเดะล่ะ
เก็บผมให้หน่อย
หือ มันต้องแกะจากอันใดก่อน
มันนี่มีอันนึงที่มันมาร่วมกันอยู่นี่
ต้องแกะรวมกันก่อนบ่
แมน
จั่งแกะอันแต่ละอัน
แล้วก็จะใช้เก็บผมให้นะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปทำธุระเราจะไปแบบหัวหยองไม่ได้
ได้
เราต้องสระผมแล้วก็ทำผมตรงไป ค่อยๆแกะเด้อผมจีขาด เบิ้งเสียลายจูบกัน เอ้ยหลังขึ้นมาสยานเนี่ย
ใช่
ซื้อดำๆนะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ สวัสดีไว้ก่อนภาษายืนอยู่บักไกลนะ
เอาแกะ แกะแกะแกะจะแกะอะไรวะ
ได้
แค่มันน่าจะแกะง่ายอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นอย่างหน่อย เออเออ เฮ็ดอิหยังคือจิหัว
อิหยัง บ่แกะผมนี่แหละ
ตอนเฮ็ดยังเจ็บเด้อ
มันตึงเนาะ
เพราะว่าตอนเฮ็ดมันดึงแบบตึงเลย
ติงรู้บ่ฮะ ติงรู้บ่ อิหยังซี้นะ ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนเนาะ มึงอย่าติงดู๋ อิหยังประมาณนี้แหม
เออดับดึงดับผมดึงเลยวันนี้
หมู่อยู่โรงเรียนนี่ หมู่ซุมผู้ชายนำกัน หมู่อยู่โรงเรียน อันนี้เว้า เว้าเรื่องเรียน ตบหัวกันแล้วบ่เครียดเดะ ตบหัวกันบักแรงเดะ ตบเปี้ยะอิหยังซี้ล่ะ
ต้มไหม
ฮะ
ต้มไหม
บ่ บ่ได้เป็นคนแบบชอบรังแกคน
เหรอ อ๋อทั้งอันแล้วนี่ มีซีรีอยู่
สามอัน อือ คือหลายอันแท้ ดีดใส่เจ้าของบัดนี้
โบเมื่อบานบ่
ก็สิแกะยางออกซะก่อนนะครับผม ค่อยมาดึงผมออก
เอาผมออกอีกแล้วมันจะเจ็บ เอาไว้เลยวะ
หือ ยัง อยู่ไสวะ
อุ้ย นี่จังซื้อแห้งแท้
หยอกซื่อซื่อ
ข้อหักเฮ็ดจั่งใด
พาไปหาหมอ เหลือหนึ่งสองสาม ประมาณสามอัน
ดีจังมือของเอาผมออกนำเด้อให้มันเป็นหยองๆ
ได้
แต่ว่ามันน่าจะเจ็บเติบอยู่นะ คิดว่า
เด็กน้อยเด็กดาก
ต้องว่างขนาดใดคือมันแบบว่านั่งเยไอ้เปียผมให้หมู่แหมใช้เวลาเป็นชั่วโมงในการเปีย ค่อยๆเอาออกเด้อเอาออกแต่ปลายๆมันเท่าก่อนอย่าไปดึงบาดเดียวมันเจ็บ
รู้อยู่ดอก
แล้วเออมื้ออื่นไปแบบหัวหยองจั่งซี้กันนะ
อย่าอย่าคว่ำนะคะ อย่าคว่ำ
เอ้ยดาว
ฮะ
มื้ออื่นสิไปแบบหัวหยองแบบนี้นี่
นั่นนะว่าบอกอะไรสดอีกแล้ว
เป็นหยัง
ว่าเกิดไปได้หน่อยมันเนี่ย
อิหยังพี่ดาว
<laughs>
เอ้า พี่ดาวก็เคยเป็นเด็กน้อยเดะล่ะ
แล้วว่าเกิดเป็นเด็กน้อยมันยากว่าซั่นเพิ่นว่า
ว่าแค่นี้แต่ตอนนี้ไงแล้ว
รอหนูก่อนอีกสองปีกะสามปี อีกสามปีรอก่อนนะคะ
รอไปไหน
เราไปเที่ยว
โอ้
เราไปไหนเราก็จะไปได้เพราะว่าเราครบยี่สิบ
เราบรรลุนิติภาวะแล้วเราสามารถไปเลาะได้ แม่บอกว่า แม่บอกว่า มันรู้จักทางไปมันก็คงรู้จักทางกลับ
<laughs>
เพราะว่าเราโตแล้วเราสามารถหาค่าน้ำมันไปได้
อ้ายกับน้องเพิ่นก็มีความน่ารัก
ใช่
อยากถ่าย
เราไปเราก็รู้จักทางเมียอยู่ดอก
แต่มันไม่ มันไม่เห็นนะ
หัวหัวแบบฟูบัดนี้มื้ออื่นเครียดไปนำนี่ได้บ่
แล้วแต่
เอ้ยดาวสิให้ไปนำบ่ไปนำนี่
บอกว่า
ไปขึ้นรถว่าซั่น แต่ว่าเฮ็ดแบบนี้มักหม้องผมมันตรง เออ ไม่ได้รุนแรงแท้
หยอกซื่อซื่อ
ข้อหักเอาเอิ้นรถอันนั้นเด้อ
เราถ่ายอันนั้นไว้
อืม
เอาเบิดแล้วบ่
แล้วว่าจะไปแกล้งคนในติ๊กต็อก
เดี๋ยวยังไม่หมด
เอายังหลายอันแท้แค่จะมาแกะแล้วก่อนเอา
แล้วไม่ได้แกล้งเลย
ก็บ่ได้มืออาชีพเว้ย
ขากันได้มานี่
อะชิว
ใจเย็นๆเด้อหงายหลังลงแขนเด้อนี่
โอ้ อยู่มอแท้วะ
ยังนั่งอยู่บ่หงายทวนลงนี่คือสิห่าเนาะ
กวางไม่ทักมา พี่กวางไม่ได้หนูมาอยู่มั้ง
ได้ยินเสียงเขาเจ้าซ้อมบ่ครับ
เออ ถามไผ
ถามคนในคลิป
โอ้ นึกว่าถามพี่รักก็ยังเนาะก็สิได้ยินอยู่แต่เนาะเราได้ยินอยู่แหม นึกว่าถามพี่รักเอามันก็ยังหลายอันแท้
อันพี่รักกรรไกรใช่ครับ
ตัดเลยเนาะ
กรรไกรไม่คมเด้อ
มันหาเจ้า
มาเอา
อะ
มีดโต้เลยเดี๋ยวผมตัดเอา
แต่กรรกรรไกรที่เอาไว้ใช้ตัดขนมปังไม่คมจริง
จะมาตัดผม
อ๋อจริงจังอยู่บ่นี่
ฮะ
จริงจังอยู่บ่
น่า
บ่บ่
หรือถามเล่น
เชื่อ
เล่นซื่อ
มามาตัดน้ำมันนี่มา
เนาะตุยนุยเนาะ
ๆฮะ
ว่ารับมุกเลย
คิดถึงคนฟังเนาะ
หงุดหงิดอีหลี
อ๋อ
แล้วบ่ทันหมู่ก็ว่าแล้ว
ไม่เป็นไรยังหาเล่นเป็นมุกกับผู้เฒ่าไร
เออก็เราเท่าแล้วนั่นเนาะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ครับผมสาธุอนุโมทามิ
เราก็จะไปแบบนี้นะคะ พรุ่งนี้เราไปทำธุระก็ไปแบบนี้นะคะ โอ้ จกตาซะ
เข้าใจนะคะ
โอเคแล้วเดี๋ยว
เสร็จแล้ว
พรุ่งนี้เราจะไปแบบนี้ เอามาเบิ่งไปกันนะ พรุ่งนี้เราจะไปแบบนี้นะคะจีมีพยางค์นำบ่ โอเค เรียบร้อยค่ะ
ที่เขาตัดเราออกจากชีวิต
มื้อนี้เฮ็ดอิหยังแหน่มื้อนี้
เขาอย่างง่ายดายคือคนที่
วันนี้เราไปโรงเรียนค่ะ
มีใหม่สแตน
ไปโรงเรียน
มีใหม่
ไปโรงเรียนค่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน
ชีวิตต้องเดินต่อ
เด็กๆเอาให้มาเล่นบ่
เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบมาโรงเรียน ชอบมาชอบมาโรงเรียน
เด็กๆเข้ามาซุกซนเอาไพ่มาเอียงก่อน
อันนี้บ่รู้
พ่ออย่างเอียงกับคุณครูทีนี้ทุกคนเด็กๆเอาไพ่มาเล่นเด็กๆเอาไพ่มาเล่นอย่างนะ เห็นแต่มูภาพเปล่า
จำบ่ได้ จำดีดีดอก อันแนวมันบ่ดี แนวมันดีดีจำอยู่บ่
เอามา บ่ เออย่าเอิญบ่
บ่แม่น ต้องรับเครื่องนี้
เออไปซ้อมมั้ง
นี่แต่ผมเออกับภาษาผมนะ
ฮัลโหลครับ
อืม
มันก่อนลองแกะมันก่อน
ฮัลโหล ครับ ครับครับ
โอ้ยได้อยู่ ปีเพื่อนกับหนูปีได้
ไปซ้อมบ่
ตึงตึงตึง
ไปหยัง
ฮะ
ไปซ้อมบ่
น่าสิแม่น
แล้วมายังไง
เพลงเพลงนี่ล่ะ น่าจะซ้อม ไปนำบ่
บ่ขี้คร้านหนาว
นี่มีเสียงบ่เนาะบัดนี้ คัดจมูกแล้ว
หนาว
ไอ้จ้ะ
แล้วก็จะออกไปบ้านสวนแม่ยุ้ยอีกรอบนะครับผม
ดูดิดูดิดง
โอเค น้องไปพักผ่อน
มันนอนง่ายดอก มือมือไปโรงเรียน
อืม
โอ้ไม่ใช่สิพรุ่งนี้ตื่นเช้าอยู่
ไปกันนะ
โอเคเอาปิดคลิปก่อน
โอไปคลิปวันมา คลิปนี้นะผมก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูนะครับผมเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเราทุกคนนะครับ เราคนไทยด้วยกันสู้ต่อไปเดินหน้าประเทศไทย
<laughs> เออดาวไปใส่
หนาวเมีย
หยุดนะห้ามไปนอน
เอา
เอาก็ให้เอื้อยเลาไปนอนตั่วเนาะ
ไปรวด
โอเค
ฮะ
เกินไปน้ำหนูเลยบ่เหมือนอื่นนี่นะแต่ว่าพวกอื่นบ่ยิกซ้ำหนูเด้
ไปใส่
บ่ยิกบ่ยิกขอบบ่ยิกซ้ำของหนู
ไปแล้วคือกันเลยนี่ไปยังยัง
โอเคเรียบร้อย โอเคพี่น้องเดี๋ยวออกไปบ้านสวนแม่ยุ้ยก่อนนะครับผมเพื่อได้ซ้อมเพลงนำเพิ่นเนาะนะครับผมเดี๋ยวให้น้องไปพักผ่อนนะครับผมไปเหตุการณ์บ้าน เหตุการณ์บ้านนะ เดี๋ยว เออนั่นแหละ ไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆเด้อครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ เราแบบนั่งสาวไทยดู แบบนั่งสาวไทย
โอ้ ไปแล้ว